เฮ้ยเอา backdrop มาดิ เอามองนี่เลย
เอาค้างไว้นะคะยังเข้าไม่ถึง
เบียดค่ะน้องขา
มองนี่มองนี่มองนี่
พี่อาส่งเข้ามาหน่อยครับ
ยืนขาเดียวนะเนี่ย
ตรงนี้ครับ
บอส บอสครับ
ตรงนี้ครับ มีความสุขครับเฮ
อันนี้ภาพนิ่งนะครับมันไม่เคลื่อนไหวไม่ได้
คนนี้คนเดียวที่มา ถ่ายไปก่อนกดไปก่อนเดี๋ยวเรียกกันทีหลัง
อ่ากลับไปให้สามารถเลยไปนั่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไหนนะ ยังครับไม่ได้
ครับจากเชียร์แปดสิบเก้าครับ
ครับผมกันนภัทรครับผม
ตั้มวราวุธครับ
อารัตพลครับ
ครับผมก็วันนี้เรารวมตัวกันประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็จะเริ่มปั่นที่ลานพระบรมพระบรมรูปทรงม้านะครับเริ่มปั่นกันสามโมงเย็นก็ก็ก็คือมีเอ่อเราเราต้องไปลงทะเบียนที่ที่ไหนนะ อ๋อแยกมิสกวันนะครับแยกตรงนั้นที่เราจะเจอกับเพื่อนๆ
ทั่วประเทศเลย
ก็ก็อย่าง คือวันนี้เป็นเป็นวันพ่อครับคือทุกๆปีเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ที่ทำถวายในหลวงอยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้ก็เป็น Bike for Dad นะครับก็เรา ปั่นจักรยานใช่ไหมอาอาก็
ครับผม
มาร่วม
ดีใจครับดีใจดีใจที่ได้เห็นพลังประชาชนนะครับ
ครับ
ตัวตัวกัน
ที่กันแล้วก็มาร่วมปั่นจักรยานเพื่อพ่อร่วมกันวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าการปั่นจักรยานครั้งนี้เป็นการปั่นจักรยานที่นอกจากได้สุขภาพแล้วมันก็ยิ่งใหญ่ในเรื่องของถ้าพ่อหลวงเราเห็นว่า ลูกๆชาวไทยสามัคคีกันแล้วก็ร่วมกันทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่ให้กับพระองค์นั้นผมว่าพระองค์ภูมิใจภูมิใจ
เช่นกันครับผมก็วันนี้ก็ได้มาปั่นเพื่อพ่อเนาะก็ครั้งที่แล้วก็มีโอกาสมา Bike for มาก็รู้สึกว่ายังปั่นไม่เต็มที่เพราะว่าต้องมาร้องเพลงตอนเย็นต่อแต่วันนี้ครับก็อยากจะปั่นให้ครบเส้นทางเลย
ครับ
ก็ฟิตร่างกายมาเต็มที่มาก
ครับผมก็ตื่นเต้นนะที่วันนี้โอ้โหได้เป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมดีๆแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะครับยังไงพวกเราก็จะทำเต็มที่ครับผม
เช่นกันค่ะก็ดีใจที่ทุกคนนะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วก็มีโอกาสได้มาไปเหมือนกันครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาร่วมงานแข่งขันค่ะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้คนมาเยอะมากพวกเราก็จะปั่นกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน
ครับผม
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ
มองกล้องหน่อยค่ะ มอส
เอาแก้มรวมก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว insert หน่อยค่ะแบบว่า
จ๋า
รวมพลังรวมพลังเฮ้
ข้างหน้าค่ะกล้องค่ะ
พี่ลี่ถ่าย
หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
ทรงพระเจริญสามครั้งนะครับ หนึ่งสองสามทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
เอาไงต่ออ่ะ พี่แก้มพี่แก้มมองรวม อ่ะอ่ะพี่อายังไงต่อค่ะ ขอแยกพี่แก้มก่อน เขาจะเอาพี่แก้มวงรวม แก้มพี่เอกพี่แบงค์
กันเพื่อพ่อหลวงครับของเราเพื่อแสดงความรักให้พ่อหลวงของเราได้เห็นกันวันนี้ผมเห็นพลังของคนไทยแล้วรู้สึกว่าภาคภูมิใจ
อืม
และก็ภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งเป็น
เออ
คือเราเป็นประชาชนคนเล็กๆตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ว่ามาร่วมสมทบกันตรงนี้ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจและดีใจมากๆวันนี้คงจะเป็นอีกวันหนึ่งที่
เออ
ประชาชนคนไทยมีความสุขพ่อหลวงของเรามีความสุขและก็ เอ่อยิ้มยิ้มได้กับกับสิ่งที่พวกเราตั้งใจที่จะทำให้พ่อหลวงเราครับ
เดี๋ยวเราก็จะร่วมปั่นด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้เราจะร่วมปั่นด้วยครับผม
อืม ๆ เป็นยังไง เตรียมความพร้อมร่างกายมาเป็นยังไงบ้าง?
จริงๆแล้วผมผมก็วิ่งวิ่งอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีการฟิตซ้อมออกกำลังกายอยู่แล้วและที่สำคัญที่ต้องเตรียมพร้อมเลยนั้นคือครีมกันแดดครับผม
ครับผม ครับ <chuckles>
อันนี้ขาดไม่ได้
เออ
ครับผมก็พยายามแบบว่าเราก็เตรียมตัวกับการมาครั้งนี้เราไปหาซื้อเสื้อแขนยาวนู่นนี่นั่นเพื่อจะเตรียมความพร้อมมาในวันนี้จริงๆตื่นเต้นมากนะ
อือ ๆ ๆ ครับ
รอให้ถึงวันที่สิบเอ็ดเพราะเราอยากเห็นอยากเห็นพลังของคนไทยที่ที่มันเป็นภาพที่ เราเราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ดีใจ
อันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยไหมครับที่มาร่วม
อ่าจริงๆผมเคยมา Bike for Mom แล้วครั้งหนึ่งครั้งครั้งที่แล้วเราก็รีบปั่นไม่ครบเส้นทางแล้วเราต้องมีร้องเพลงต่อตอนเย็นอะไรแต่วันนี้ตั้งใจว่าเราจะปั่นให้ได้มากที่สุดครับผม
ครับอืม เออ อันนี้จะปั่นให้ครบตามเส้นทางเลยไหม
ถ้าเป็นไปได้อยากจะจะอยากจะให้ครบครับผมถ้าไม่มีแบบว่าเหตุเคลื่อนคลาดเคลื่อนอะไรก็จะให้ครบ
อืม ครับอะ ฝากโครงการดี ๆ แบบนี้หน่อยครับ
ครับโครงการดีๆแบบนี้ผมว่าเป็นเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งถึงพ่อหลวงของเราว่า จริงๆแล้วการบอกรักเราบอกรักพ่อหลวงเราเป็นประจำอยู่แล้วแต่นี่คือการกระทำ
ครับ
คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่คนไทยออกมาทำร่วมกันหนึ่งมันได้กับตัวเองได้สุขภาพร่างกายสอง ได้ได้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทย จริงๆแล้วผมว่าพ่อหลวงเราไม่ต้องการอะไรมากนอกจากถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยด้วยกันนะครับผมยังไงก็วันนี้เนี่ย ขอให้ชาวไทยของเราหลังจากวันนี้เป็นต้นไปขอให้มีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆกันครับผม
อา อัปเดตธุรกิจเราหน่อย ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ?
เอ่อตอนนี้ครับเรื่อยๆมากเพราะว่าเราผมไม่ได้มีเวลาที่จะไปลงลึกตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้เราทำงานวงการบันเทิงแล้วก็
อืม
เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้มุ่งตรงนั้นเป็นหลักจริงๆแล้วเราเรายังอยู่ตรงนี้เป็นหลักกับเรียนหนังสือเป็นหลัก
อืม เออ ครับ
อันนั้นเราทำเพื่อแบบว่าใครสนใจที่แบบ
เออ
เหมือนกับมีปัญหาเรื่องเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราอยากช่วยเฉยๆเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบเอาขายเอารวยหรือว่าจะต้อง
อืมๆ อืม อืม เออ
ได้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม กระแสตอบรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ?
ดีมากดีมากเราพยายามหาตอนเนี้ยก็พยายามหาคนที่เขาขายแทนนะว่าเออมีข้อตำหนิหรือว่ามีอะไรไหมแบบว่าลูกค้าตำหนิอะไรมาบ้างไหมเราจะได้เอาไปปรับปรุงแต่ตอนนี้ยังไม่มี
อืม เออ อืม อืม อืม
คือคนเอาไปใช้แล้วเรารู้สึกว่าเออเขาเขาหายจริงๆแล้วก็มีรีวิวที่แบบว่าเฮ้ยน่าทึ่งเหมือนกันบางทีเราเห็นแล้วเราโชว์เพื่อนเลยนะว่าเฮ้ยคนใช้ของเราแล้วมันหายใช้ของเราแล้วมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจ
อืม อือๆๆ เออ เหมือนเราไม่ค่อยโพรโมตมันก็เลยดูเงียบ ๆ ไป
จริงๆแล้วมันไม่เงียบหรอกมันจะมีกลุ่มลูกค้าที่ที่ที่เขาที่เขาตามเราที่เขาเขารู้ว่าเออตัวนี้มันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ อืม อืม อืม
ถ้ามีเวลามากกว่านี้คงจะขยายมากกว่านี้
เออ แสดงว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะมีผุดผลิตภัณฑ์ตัวอื่นออกมาอีก
ตัวอื่นออกมาไหมจริงๆแล้วตอนนี้เราเราเรามองว่าอยากถ้าคงยังไม่มีตัวอื่นคงจะประมาณเดิมๆนี่แหละแต่อยากให้อยากจะปรับปรับรูปแบบให้มันแบบง่ายเข้าถึงง่ายกับ
เออ อืมอืม
กับกับคุณลูกค้าหรือว่าใช้ง่ายกับคุณลูกค้ามากกว่านี้ตอนนี้ก็กำลังทำทำอยู่
อืมอืม ตอนนี้สำหรับเรามันคืนทุนหรือยังครับ?
คืนทุนหรือยังเหรอตอนนี้ยังเหรอครับเราขายเรื่อยๆเราเราลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราเราคิดว่ามันธุรกิจแบบนี้มันคงระยะยาว
เออ อืมๆ
ผมเพิ่งขายมา สองสาม เดือนเองสามเดือนกว่าอะไรเงี้ย
อืมๆ เรากลัวว่ายอดทุนมันจะจมไหมครับ เพราะว่าธุรกิจแบบเครื่องอบเกี่ยวกับสิวเนี่ยคนทำเยอะ
จริงๆแล้วถ้าของเราดีจริงเราไม่ค่อยกลัวเท่าไรเพราะเราเรารู้สึกว่าถ้าเราใช้แล้วหายมัน
เออๆ อืม
มันลืมไปนะว่าเราลงทุนเท่าไรแต่มันคือความสุขที่ได้คือแบบเฮ้ยคนหายคนใช้แล้วดี
อืม อือ ๆ ๆ
มันก็มันรู้สึกดีมากกว่าผมว่าของถ้าเราถ้าของเราดีมันก็
อืม อืม
มันเรื่องทุนเรื่องอะไรมันไม่ได้ไม่ได้สำคัญ
เออ แสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสที่แบบมันอาจจะไม่ได้แบบโจ่งแจ้งแบบดังเหมือนคนอื่นเขาอืม
ใช่ไม่ได้ซีเรียสแค่แค่เป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนใช้แล้วหายหรือว่าคนใช้แล้วถูก
อืม อา ช่องทางการจัดจำหน่ายอะไรยังไงครับ?
ครับผมก็เข้าไปดูในไอจีได้ครับ Instagram ของผมนะครับ warapore W A R A underscore สองตัว P O R E ครับทาง Instagram ก็เข้าไปดูได้ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดบอกไว้หมดเลยว่าขายอะไรยังไงเท่าไรติดต่อ add ไลน์ยังไง
ครับ
ครับผมลองเข้าไปดูได้
อ่า อัปเดตเรื่องเรียนหน่อย ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ?
เรื่องเรียนตอนนี้ผมก็ก็ค่อนข้างหนักก็จริงๆเรียนมหาลัยก็จะมีสอบทุกอาทิตย์สอบย่อยสอบเล็กสอบน้อยพรีซง
เออ อืม
present งานเรียน
อือ ๆ
แล้วผมอะก็ทำงานตรงนี้เราก็
ครับ
จะดองงานไว้อะใช่ไหมล่ะพอใกล้ๆสอบปั๊บมันจะเริ่มแบบยุ่งหน่อยอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็แย่หน่อย
อือ ๆ ครับ
ก็พยายามเต็มที่ก็ทำให้ดีที่สุดที่สุดเท่าไหนก็คงเท่านั้น
เราแบ่งเวลาการเรียนกับการทำงานยังไงครับ?
จริงๆแล้วมันก็ช่วงเวลาที่เราว่างจากการทำงานนั่นแหละถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราว่างจากการทำงานเราก็จะเออลองไปดูเรื่องเรียนแต่จริงๆแล้วผมล็อกวันไว้เรียนนะ
อืม อือ ๆๆ
นอกจากวันที่แบบไม่ได้จริงๆมันชนงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขออนุญาตอาจารย์เขาอะครับแต่จริงๆแล้วก็น่าจะคือเกรดเขาคงไม่ได้ดีมากแต่ก็กะว่าเรียนให้มันผ่าน
เออๆ ครับ
เรียนให้มันให้ให้มันได้ความรู้จริงๆเอาไปใช้จริงๆมากกว่า
อืม มันส่งปัญหาถึงขั้นที่ต้องมี drop เรียนอะไรบ้างไหมครับพราว?
มี
อืม
มี drop มี drop เรียนครับบางวิชาเราเอางานงานจะเยอะมากแล้วมันก็ยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็จะงานเยอะอยู่แล้วก็ให้มีการช่วยเหลือกันมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อืม อือ ๆ ครับ
เราก็ต้องขอ drop ไว้ก่อน
อืม มันจะส่งผลให้เราจบไม่พร้อมเพื่อนไหมครับ?
ครับผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ครับผมก็เรียนพร้อมเพื่อนอาจจะจบพร้อมแพทย์
อืม
<chuckles> เพราะว่าเพราะว่ามัน เราเราลงทีเราไม่เยอะไงเพื่อนๆสมมติลงเจ็ดแปดแปดตัวอะไรอย่างเงี้ยเราลงทีสี่ห้าตัวเราลงไม่ได้เยอะอย่างปีนี้ก็ลงแค่ห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหว
เออเออ อือๆ อืม แสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียส ถ้าเราจะจบหลังเพื่อน
ไม่ผมว่าการเรียนการเรียนตรงนี้มันก็ถือว่าเรียนในห้องเรียนเหมือนกัน
เออ
คือห้องเรียนเนี้ยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันมันเป็นอีกห้องเรียนหนึ่งที่ไม่มีใครใช่
ชีวิต อืม
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันเป็นโอกาสของเราผมว่าเรียนตอนไหนมันเรียนได้เรียนมันเรียนได้เรื่อยๆแต่โอกาสตรงนี้มันไม่ได้มีทุกคนอะไรเงี้ยเราก็พยายามว่าเออเราก็พยายามแบ่งเอาแต่ก็คงจะงานงานมาเป็นหลักอยู่เหมือนกันตอนนี้
อืม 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 อือๆ อือ ๆ ตอนนี้เราเรียนปีอะไร ที่คณะไหน อะไรยังไงครับ?
จริงๆผมเพิ่งปีหนึ่งครึ่งอ่ะเออผมเข้าไปเรียนปีกว่าเอง
เออ อันนี้
เข้าไปเริ่มใหม่
ครับ
เข้าไปเริ่มใหม่จริงผมผมเรียนแล้วผม drop ไว้อันนี้คือเข้าไปเริ่มนับหนึ่ง
อ๋อ คือเริ่มนับ หนึ่ง ใหม่เลย
ใช่ครับ
สำหรับเราเรียนที่คณะไหน มหาลัยอะไร?
ผมเรียนนิเทศศาสตร์
อืม
วิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยรังสิต
อืม แสดงว่าอีกนานกว่าจะจบ
โอ้ก็ก็ก็เรื่อยๆครับเราไม่ได้กดดันตัวเอง
อืม เออ เออ
เรารู้สึกไม่ได้กดดันตัวเองเรารู้สึกว่าความรู้จริงๆเราเรียนเพื่อเอามาใช้จริงๆความรู้เราหาได้จากรอบตัวเราตรงนี้และสายงานที่เราเรียนมันคือสายงานแบบนี้
เออ เออ
เราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันไม่ต้องรีบก็ได้คือเราเรียนตรงนั้นเพื่อเอาใบเบิกทาง
อืม
แต่ว่าความรู้ที่เราได้นั้นมันอาจจะเกินไปแล้วก็ได้เลย
กลัวจะท้อก่อนไหมครับพี่?
ไม่ท้อนะเพราะผมรู้สึกว่าก็เรื่อยๆสนุกสนุกเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้กดดันตัวเองเราก็เลยไม่รู้สึกว่าหุ้ยเหนื่อยหรือท้อหรือแบบไม่ไหวแล้วอะไรขนาดนั้น
อา โอเค ขอบคุณครับ
ครับ ค่ะ จังเลย แต่อันนี้เดี๋ยวนี้ครับถามก่อนเดี๋ยวนี้ถามแป๊บ
ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับเราไม่ได้เลยยอดมากๆวันนี้ผมชนะได้เงิน วันนี้มีความสุขเป็นเป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวผมเองก็ได้เห็นประชาชนคนไทยมีความสุขที่จะได้เห็นเรา ตรงนี้แต่เราเรา drop เรียนแล้วทีนี้เนี่ยกลับไปเรียนใหม่เราอยากเรียนให้ตรงสายงานที่เราทำเราก็เลยเลือกที่จะเรียนที่ที่รังสิตก็ไปเรียนที่หลังก็ไปมีน้องๆเป็นเพื่อนเรียนพร้อมเพื่อนก็อาจจะจบพร้อมแพทย์เลยเออมันจะช้าเพราะว่าคือเราไม่ได้มีเวลาที่จะลงเต็มเต็มที่อย่างเพื่อนลงหกเจ็ดตัวเราก็ลงได้สี่ตัวเพราะว่าคือเราเรามองว่ามันโอกาสที่เราอยู่ตรงนี้มันมันเป็นช่วงเวลาเราไม่รู้มันจะยาวจะนานถาวรแค่ไหนแต่เรื่องการเรียนผมว่าคนเรามันเรียนได้ทุกตลอดเวลามันไม่จำเป็นที่ต้องเรียนในห้องเรียนทำงานตรงนี้มันก็เหมือนการเรียนเรียนที่ผมเคยเรียนเนี่ยผมว่าเราเรียนให้มันตรงสายงานแล้วเรียนแล้วมาปรับใช้มาพิชิตกันซึ่งซึ่งมันแซ่บวันมาตอนนี้ก็ต่างๆรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันก็มันก็ใช่เรา keep keep look นิ่งไหมเหรอครับคงนิ่งไม่ได้ครับผมมันเป็นนิสัยจริงๆแล้วการเป็นคนตลกหรือสนุกสนานเนี่ยมันเป็นนิสัยจากข้างในของเราจริงๆเราไม่ได้มา fake หรือมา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 สร้างตัวตนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของเราจริงๆเพราะฉะนั้นเราให้มันนิ่งเป็นคนนิ่งๆก็คงยากเหมือนกันมันคงไม่ใช่ตัวเองนะ มีผลกับสาวๆไหมเหรอ มันก็มีบ้างนะมันมีบ้างครับสนุกสนุกเลยเถิดแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างก็เข้าใจผิดกันบ้างแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักที่ที่ที่เราโฟกัสที่เราโฟกัสให้ให้สนุกกับการทำงานของเรา ใครเขาจะมองอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเขาจะมองว่าเป็นหญิงหรือเป็นอะไรมันเป็นแต่ละคนละ ฮะ ไม่มี ไม่มีไม่มีก็ทำงานด้วยเรียนด้วยเราก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรืออะไรขนาดนั้นก็จะมีเป็นเพื่อนๆกันครับส่วนใหญ่
โดนสาวปฏิเสธ
มีเยอะแยะ ฮะ เนี่ยก็ยุให้ผมยอมรับอยู่นั่นแหละผมอุตส่าห์ปิดมาสามปีแล้วพี่ล้อเล่น
ทำไมเราไม่ยอมรับ
ไม่ได้ไม่ยอมรับมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่มีไม่มีผู้หญิงก็จะบางทีแบบเราเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเออเป็นตุ๊ดไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ไม่คุยก็ได้ มี ทุกคนก็พูดแบบว่าเออทางนี้ดีกว่านะเป็นเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเชียร์หมดเลย
เราไม่เป็น
เชียร์หมดหลังๆเริ่มแต่งเริ่มตกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมสวยขนาดนั้นเหมือนกันบางทีตื่นแบบเราหลับตาไงเวลาแต่งหน้าลืมตามาเฮ้ย
สวย
เฮ้ยดีอ่ะ
ได้ข่าวว่าสวยจนอยากจีบตัวเอง
เออแบบว่าเฮ้ยโอเคนะอ้าวก็คือคาดหวังว่าแฟนต้องสวยกว่าตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย สูงไปอีก
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาหอยอินเสิร์ตหน่อย
เร็ว
เอา
ครับ ครับ
น่าเชื่อว่าจะมาทางนี้
เขาคงชอบผลงานความบ้าบอคอแตก
หรือว่าชอบการที่เธอเป็นตุ๊ด
ครับผมก็ ขอบคุณที่ช่วย
ทำไมต้องเขิน
เขินดิเขาน่ารักไงน่ารักครับผมก็ขอบคุณมากที่ช่วยปกป้องกันครับผม ปกป้องผมนั่นแหละ มาก็ก็ดีใจครับที่มีคนสวยขนาดนี้ชื่นชอบ
เราไปโชว์อะไรเขาดูว่าเราไม่เป็น
เราก็เหมือนกับว่าได้พูดคุยกันได้รู้จักกันเขาก็คงมองแล้วว่าไม่ได้เป็น
อืมเราไม่ได้ไปแอลเขาแน่นะ
ไม่มี ใครจะ
สานต่ออ่ะเออแต่นี่เลยนะ
อ่าเราไม่อยากหวังอะไรเกินถ้ามันไม่เขาไม่ไม่ได้ชอบเราอย่างนั้น
เรากลัวไว้กลัว
ถูกเราก็ต้องแบบ นี่ก็ยุจังเลย
ไม่อยากจะเป็นกองเชียร์
ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ายังไงต่อไปก็ตอนนี้ก็ทำงานไปก่อนใจเย็นเขิน
รู้สึกไงว่าเขามองเขาไม่ได้มองว่า